กับสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศนำเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวลาวอีกแล้วในช่องลัดสาวลาวเนาะทุกคนมื้อนี้สาวลาวสิมาเล่าเรื่องเล่าอ่าประสบการณ์เกี่ยวกับตัวสาวลาวเองเนาะก่อนอื่นก็สาวลาวขอกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ให้กำลังใจสาวลาวมาหลายถึงหลายอีหลีเนาะจนสาวลาวแบบปลื้มและก็ดีใจภูมิใจหลายเนาะที่มีพี่น้องฮักเนาะแล้วก็มีพี่น้องอ่าให้กำลังใจสาวลาวมาสาวลาวก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะนอกจากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะและก็คำขอบคุณเด้อทุกคนถ้าผิดพลาดสิ่งใดสาวลาวก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องอ่าบางคลิปก็อาจสิมีสาระแหน่บางคลิปก็อาจสิบ่มีสาระแหน่อ่าถ้าสาวลาวเว้าผิดเว้าหยังก็เอ้ยเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะทุกคนถ้าพี่น้องอยากให้สาวลาวเฮ็ดคลิปหยังก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปสาวลาวได้เด้อทุกคนสาวลาวก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าเฮ็ดได้ก็สาวลาวก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะแต่อ่าพี่น้องที่ขอมาว่าอ่าถ่ายบรรยากาศแถวบ้านอันสาวลาวให้เบิ่งแหน่ถ่ายบ้านแบบมันอ่าขอเวลาก่อนเนาะพี่น้องสาวลาวกลับบ้านไปเดี๋ยวสาวลาวสิถ่ายให้พี่น้องอ่าเบิ่งเบิดทุกคนเลยว่าอยากเบิ่งหยังแหน่อ่าแถวบ้านสาวลาวสาวลาวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ตอนนี้สาวลาวอยู่ไทยเนาะบ่ได้อยู่ประเทศลาวเนาะทุกคนไปเข้าเรื่องกันเลยบัดนี้อ่าอ่า <laughs> เนาะอ่าเข้าเรื่องกันเลย <laughs> เว้าหลายจนลืมพี่น้องเอ้ยเข้าเรื่องกันเลยเนาะอ่าอ่ามื้อนั้นเนาะอ่าสาวลาวอ่าแล้วก็อ่าน้าเนาะสาวลาวแล้วก็น้าลัดเนาะเอาลัดแล้วก็น้าสาวแล้วก็อ่าหมู่อีกสองคนเนาะหมู่ก็แบบลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละมื้อนั้นเป็นมื้อวันหยุดมั้งสาวลาวก็จำบ่ได้อ่าแล้วก็พากันไปอ่าตลาดบิ๊กซีสะพานใหม่เนาะไปไปบิ๊กซีมื้อนั้นเป็นมื้อเงินเดือนออกเนาะเป็นมื้อเงินเดือนออกแล้วก็พากันไปเที่ยวบิ๊กซีไปเที่ยวอ่าตลาดสะพานใหม่เนาะเพราะว่าอยู่สายไหมมันก็บ่ไกลกันปานใดนั่งรถเมล์ไปก็ประมาณเท่าใดวะสิบ สิบ สิบ สิบเท่าใดวะสิบหกบ่หรือสิบเท่าใดสาวลาวก็ลืมได้แล้วตอนอ่าตอนนั้นมันก็สิราคาต่างกันกับตอนนี้เนาะหรือว่าเท่ากันนั่นแหละสาวลาวบ่ค่อยนั่งรถเมล์ปานใด <laughs> พากันนั่งรถเมล์ไปเนาะไปฮอดบิ๊กซีสะพานใหม่พู้นไปก็พากันไปหาซื้อของซื้อเสื้อผ้าเนาะแบบว่าเงินเดือนออกนานๆทีหนึ่งแบบนี้นะไปแล้วก็พากันไปซื้อเสื้อผ้าซื้อของใช้อิหยังต่างๆซื้อซื้อก็ซื้อหลายอยู่เนาะแบบหลายคนแบบนี้สี่คนนี่สาวลาวก็ซื้อโทรศัพท์เนาะหมู่ก็ซื้อโทรศัพท์คือกันก็ครั้งแรกในชีวิตเนาะไปซื้อโทรศัพท์ก็ดีใจขนาดเลยเข้าไปในบิ๊กซีก็ซื้อของมาที่ก่อนเนาะบิ๊กซีเราซื้อของหลายเขาเจ้าซื้อของอ่าถึงถึงเท่าใดเนาะเอ้า <laughs> ถึงพันบ่ถึงหนึ่งพันบ่เขาเจ้าก็ให้ถ่ายรูปฟรีเนาะอ่าแล้วสาวลาวก็จำบ่ได้จำได้แต่ว่าหมู่ก็ซื้อโทรศัพท์สาวลาวก็ซื้อโทรศัพท์เนาะก็เบิดเบิดเป็นพันพู้นแหละเบิดหลายอยู่ถือว่าแล้วอ่าเบิดบ่แม่นเบิดเป็นพันเบิดหลายพันเติบ <laughs> แบบเก็บเงินมาหลายเดือนแบบอยากได้โทรศัพท์หั้นเนาะแบบ ครั้งแรกซื้อโทรศัพท์พอซื้อโทรศัพท์แล้วซื้อหยังเรียบร้อยแล้วก็พากันออกมาจากบิ๊กซีแล้วก็พากันย่างเข้าอ่าตลาดอ่าย่างข้ามสะพานเนาะข้ามไปฝั่งนั้นมันสิมีตลาดสะพานใหม่เนาะตลาดสะพานใหม่ฝั่งนี้ก็มีขายคือกันขายของฝั่งนั้นมันสิเป็นอ่าอาหารเนาะแต่ละก็มีตลาดนัดคือกันถ้าเราไปตอนเย็นๆแหน่มันก็สิมีตลาดนัดเนาะแล้วอ่าหลังจากที่อ่าเขาอ่าซื้อของในบิ๊กซีหยังเรียบร้อยแล้วก็ย่างออกมาข้ามสะพานมาแล้วก็ลงสะพานมาแล้วก็ย่างในทางฟุตบาทเนาะย่างย่างเล่นแบบนี้ไปย่างไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านหลังจากที่ย่างขึ้นรถเมล์สิไปกลับบ้านเนาะ <laughs> มันเป็นแต่อยากหัวอีหลีแบบเอื้อยสองคนละย่างทางหลังเนาะอ่าสาวลาวกับน้าก็ย่างทางหน้าเนาะย่างห่างกันบ่ไกลดอกแล้วบัดนี้มีตำรวจ <laughs> มีตำรวจเนาะตำรวจอ่าซึ่งมันบ่แม่นตำรวจโรงพักหรือว่าบ่แม่นตำรวจ tourist เนาะมันเป็นแบบอ่าตำรวจตำรวจทางหลวงซื่อๆนะแต่ว่าเฮาด้วยความที่เป็นต่างด้าวเนาะเฮาก็มาแบบบ่ถูกกฎหมายเนาะ อันนี้สาวลาวเล่าประสบการณ์สาวลาวเองเด้อทุกคนอย่าดราม่าอย่าดราม่าเนาะอ่าด้วยที่เฮาเป็นต่างด้าวเฮามาบ่ถูกกฎหมายที่ก่อนบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะและบัดนี้เห็นตำรวจเนาะก็ย้านแค่เห็นรถตำรวจแต่อันรถตำรวจนั่นตำรวจทางหลวงเนาะเขาเจ้าขับรถตามช้าช้าขับรถตามสาวลาวกับอ่าน้ากับพี่น้องกับเอื้อยเพิ่นน่ะขับช้าช้าน้าก็คิดสังเกตว่ามันต้องมีหยังแน่นอนเลยขับช้าคอยตามหลังแบบเฮาหยุดเขาเจ้าก็หยุดหั้นนะแบบเฮาย่างเขาเจ้าก็ขับไปแบบนี้นะเขาเจ้าสังเกตมาแต่โดนแล้วนะแล้วพออ่าน้าหยุดท่าเอื้อยสองคนย่างนำหลังห่างกันหลายบัดนี้เอื้อยนั้นเพิ่นมาเพิ่งมากรุงเทพใหม่เนาะแล้วบัดนี้หยุดท่าตำรวจเขาเจ้าก็จอดรถพอดีเลยบัดนี้แล้วจอดรถพอดีน้าก็หยุดกับรัฐก็หยุดพอดีหยุดย่างยืนพอดีเปิดลงประตูลงมาจากรถตำรวจย่างมาหาถามว่าถามรถได้ <laughs> ถามว่าอ่าขอถามหน่อยครับเป็นอ่าต่างด้าวหรือเปล่าครับ <laughs> น้าก็บอกว่าทำไมเหรอคะ <laughs> เพิ่นก็ตกใจเนาะว่าภาษาไทยชัดเนาะเพิ่นตำรวจเพิ่นก็ตกใจไปหลายเติบเพิ่นก็เอ้าแล้วพออันน้าที่เอื้อยที่ย่างทางหลังน่ะย้านรู้แล้วว่าตำรวจแล่นมานั่นอาการมันออกเลย <laughs> ตำรวจเพิ่นก็เลยรู้เลยว่าเป็นต่างด้าวเนาะเพิ่นก็เลยอ่าอ้าวถามว่าเป็นต่างด้าวมีบัตรมีอะไรไหมน้าก็เลยบอกว่าบ่มีเนาะไม่มีอะไรอ้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรงั้นก็ไปโรงพักเลยไปโรงพักกันน้าบอกไปก็ไปเนาะน้าก็บอกว่าพากันไปเนาะเพิ่นก็บอกว่าขึ้นรถน้าบอกว่าไม่ไม่ขึ้นเนาะขึ้นไปทำไม <laughs> ก็ต้องเถียงกันหลาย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 นาทีเติบเนาะน้าคุยกับเพิ่นเนาะน้าก็น้าเพิ่นเว้าภาษาไทยเก่งเนาะเพิ่นมาอยู่โดนแล้วบัดนี้แหละเถียงกันไปเถียงกันมาเนาะแต่ตำรวจเพิ่นก็ตกลงว่าถ้าบ่ขึ้นรถก็ไปโรงพักเนาะให้ไปโรงพักสิโทรเอาหมู่มารับเนาะ <laughs> ก็ว่าบ่ไปเฮ็ดจั่งใดก็บ่ไปเนาะอะไรก็บ่ไปก็ไปขึ้นรถพุ่นน่ะคันบ่ไปสิไปส่งอยู่บ้านส่งอยู่ห้องแต่ต้องเสียค่าหยังสักอย่างนี่แหละเสียก็เสียน้าบอกว่าเสียก็เสียแล้วก็พากันขึ้นรถเนาะขึ้นไปตำรวจเพิ่นก็ค้นของอ่าที่เราซื้อมาน่ะค้นเบิ่งเบิดในอ่าถุงอิหยังน่ะค้นเบิ่งเบิดว่ามีอิหยังแล้วเพิ่นก็บอกว่าเอ้า วันนั้นบอกว่าให้เสียค่าปรับคือบ่เสียเพิ่นว่าบัดของในอ่าในรถในของที่ซื้อคือซื้อหลายแท้ไทว่าบ่มีเงินอ่าน้าก็เลยบอกว่าบ่มีเงินอีหลีเนาะแต่ว่าของเงินน่ะซื้อของไปเบิดแล้วมันก็แม่นอีหลีเราซื้อของไปเบิดแล้วเราเหลือไว้แต่ค่ารถเนาะแต่เพิ่นก็บ่เชื่อเพิ่นก็แบบอยากให้เราเสียอันค่าปรับหรือว่าค่าอิหยังแบบนี้หั้นนะอันน้าเพิ่นก็คุยอยู่โดนเพิ่นก็ขี่รถเพิ่นก็ขี่รถไปเรื่อยๆเนาะจนฮอดไฟแดงเลี้ยวเข้าสายไหมแบบนี้ก็คุยกันไปเรื่อยๆตกลงกันไปตอนแรกก็อยากได้หลายพันเติบพอตกลงกันไปตกลงกันมาก็เพิ่นก็เอาไปส่งอยู่ในห้องจบดี <laughs> แต่สาวลาวคิดว่าดีอยู่แต่ว่าถ้าเฮามาถูกกฎหมายก็มันก็เป็นสิ่งดีต่อตัวเฮาเองเนาะถ้าเฮามาผิดกฎหมายมันก็สิเป็นแบบนี้เด้อทุกคนอ่ามันเป็นสติหรือว่าอิหยังเขาเอิ้นหยังว่ามันเป็นข้อเตือนใจเฮาเนาะว่าเฮามาบ้านเพิ่นเมืองโตหรือว่ามาบ้านพี่เมืองน้องเฮาก็ต้องเฮ็ดอ่าบัตรมาอย่างถูกกฎหมายเนาะถ้าเฮามาบ่ถูกกฎหมายมันก็สิมีปัญหาหลายอย่างเนาะซึ่งตอนนี้มันก็มีบัตรแรงงานมีหยังเนาะถ้าเฮามาถูกกฎหมายมันก็ต้องมีบัตรแรงงานนี่ก็ปลอดภัยต่อตัวเฮาเนาะอย่างสาวลาวก็เคยพ้อมาเนาะแต่ตำรวจคนนั้นเพิ่นก็ดีอีหลีพอคุยไปคุยมาเพิ่นก็แทบสิบ่เอาเงินเลยแทบสิบ่หยังเพิ่นก็ขับรถมาส่งจนฮอดหน้าร้านเลยดีดีอีหลีเนาะอันนี้ถือว่าดวงเฮาดีหลายเนาะตอนแรกก็คือสิจับเลยแบบโทรถามตอนแรกนี่น้าเอ้ยน้านี่น้าน่ะบ่ย้านแต่ว่า <laughs> เอื้อยทั้งสองคนเลยน้ำตาตกในเลยย้านไปติดคุกแบบย้านได้ไปนอนกินข้าวในคุกเนาะแบบมันกระวนกระวายอะนะแบบมันมันย้านอะเนาะแบบเฮาบ่เคยพ้อจักเทื่อนะแต่ตำรวจเพิ่นก็ดีอีหลีเนาะเพิ่นก็ไปส่งจนฮอดห้องสายแบบฮอดบ้านอยู่สายไหมเลยอะนะเพิ่นดีอีหลีถือว่าดวงเฮาดีเนาะก็ถือว่าดีไปถ้าถ้าผู้เจอดวงบ่ดีเนาะถูกแบบจับแบบนี้เรียกทั้งเอาเงินทั้งติดคุกแบบนี้ก็บ่ไหวนำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ถือว่าดวงเฮาดีอีหลีเนาะสำหรับพี่น้องที่มาเฮ็ดงานก็สาวลาวอยากให้มาแบบถูกกฎหมายดีที่สุดเนาะมันก็บ่เสียเงินหลายดอกเสียเงินหลายแต่ก็คุ้มกับอ่าเฮาการเฮาใช้ชีวิตอยู่บ้านเพิ่นเนาะอ่าอยู่บ้านพี่เมืองนอกเฮาก็ต้องเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังมาเรียบร้อยเฮาก็ค่อยมาเนาะทุกคนมันก็บ่แพงหลายดอกอย่างบัตรก็อย่างที่สาวลาวกล่าวไปก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหลายเนาะถ้าเฮามาเฮ็ดงานเฮาถ้าเฮาบ่มีเงินเฮาก็อ่าเฮ็ดบัตรเฮาก็อ่าขอดใส่เนาะ <laughs> ว่าง่ายๆก็ขอดใส่แล้วเฮามาแล้วเฮาก็มีเงินมีคำเฮาก็ฝากให้พ่อให้แม่ใช้คือเก่าแหละเนาะเพราะว่ามันก็คุ้มเด้เฮาเสียเงินมาเฮาก็ปลอดภัยต่อการเป็นอยู่เฮามีดีหลายอย่างเฮาไปหั้นไปนี่ก็ง่ายหลายอย่างดีดีหลายอย่างอีหลีเนาะอันนี้ก็สาวลาวก็บ่มีหยังหลายเนาะอย่างที่สาวลาวกล่าวไปเนาะทุกคนถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนคลิปนี้สาวลาวอยากให้พี่น้องรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะบ่ต้องดราม่าเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะสาวลาวไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย